สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่มาดูพระอาทิตย์ขึ้น <laughs> เช้าเช้าตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนี่ 7:47มาเลยนะคะ ประเทศไทยก็คงจะประมาณ 6:47เพราะว่าเราห่างประเทศไทยแค่ชั่วโมงเดียว เช้าๆมาออกกำลังกายก็จะได้วิวที่สวยงดงาม ดูสิ แล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศรอบหมู่บ้านใหม่ ที่เรามาออกกำลังกายเช้าๆ เขายังไม่มีคนมาอยู่ แต่ว่าทางที่เรากลับหลังขึ้นไปที่เราเดินวนมันก็จะเป็นทางขึ้นเขา ก็จะเข้าไปข้างในก็จะเป็นภูเขา แต่ว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ขึ้นภูเขาเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีเพื่อน เพื่อนไปอีกที่หนึ่งที่สวย เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปที่นู่น เราจะถ่ายทำบรรยากาศสวยๆของที่นู่นมาให้ดู ที่นี่มันเป็นแค่หมู่บ้าน เป็นทางตีนเขา ตีนเขา มันก็จะไม่ค่อยมีบรรยากาศเท่าไหร่ มันก็จะได้ประมาณแค่นี้ แต่ว่ามันก็ร่มรื่น เย็นอยู่นะ ถ้าฝนตกอากาศก็จะสดชื่น ช่วงนี้ฝนไม่ตกเป็นอาทิตย์แล้วร้อนมากเลย กล้องเรามันสั่นเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูช่องนี้ ช่องระหว่างบ้านทะลุไปฝั่งนู้น มันก็สวยอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปขึ้นเขาฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงขับรถไป 15 นาที เขาฝั่งนู้นสวยมาก ข้างหน้านู้นลิบๆก็เป็นภูเขาเป็นน้ำ หมู่บ้านที่นี่หลังหนึ่งก็จะประมาณ2 ล้าน 2 ล้าน 5 2 ล้าน 5โอเคค่ะ มือมันสั่นเพราะว่าเราไม่ได้เอาขากล้องมา สวัสดีนะคะ เดี๋ยวให้ดูช่องข้างหน้าบ้านเขาตะกี้ให้ดูหลังบ้านละ อันนี้คือหน้าบ้านฝั่งนี้เป็นซ้ายมือเป็นภูเขา ข้างหน้านู้นก็เป็นภูเขา ข้างหลังนู้นก็เป็น ข้างหน้าที่เราจะเดินไปก็เป็นแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำอ่ะ เป็นน้ำนี่แหละ แล้วก็คนที่นี่เขาเอามาเลี้ยงปลา โอเคค่ะ เอาบรรยากาศแค่นี้ก่อน เพราะว่ามือมันสั่น บ๊ายบายค่ะ